ฮัลโหล ฮัลโหล สิบอกว่า ย่างจากบ้าน 2 กิโลเพื่อมาซื้อไอติม ย่างออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกายจ้ะ ไปถึงร้านไอติมก็แวะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ย่างลัดป่าลัดดงมาเพีย ข้างหลังนี่เป็นป่า ย่างข้ามป่าข้างหลังนี่ก็สิเป็นเฮือนเจ้าของ ข้าม อันนี้เป็นทุ่งนา อันนี้เป็นทุ่งข้าว ข้าวสาลี และตรงที่ว่างๆ เนี่ยเขาปลูกข้าวโพด ย่างลัดท่งลัดป่ามาได้ เดี๋ยวนี้มาซื้อไอศกรีม <laughs> มักสีดามาออกกำลังกายจะซื้อเบียร์กิน ระหว่างทางเจอไอ้นี่ เห็นปะ เขาฮ้องหมากยมฝรั่ง เวลาสุกมันสิเป็นแดงๆ พวงๆ คล้ายๆ หมากเหมาบ้านเฮาแหละ ส้มๆ เขาฮ้องว่าเอามากินส้มเป็นพวง อยู่ข้างเฮือนเพิ่นแหม ย่างผ่าน ย่างผ่านเลย เนี่ย ข้างหลังเนี่ย ยมฝรั่ง นี่ฮั้วข้างเฮือนเขา เฮือนติดท่ง เขาเฮือนติดท่ง เย็น ผ่านทุ่งไม่พอ ผ่านสุสานอีก นู่น บ้านเราอยู่ทางนู้น ข้ามป่าตรงโน้นไป กี้เราเดินมาจากตรงนู้น ไปซื้อไอติมอยู่ตรงนู้น แล้วก็เดิน เดิน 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 เดินมา ผ่านท่ง ผ่านป่า ผ่านสุสาน วิว เขาฮ้องว่าวิวทุ่ง ย่างมาจนกินไอศครีมเบิด ยังบ่ฮอดเฮือนอยู่ <laughs> กะด้อกะเดี้ย ย่างจนกินไอศครีมเบิด ยังบ่ฮอดเฮือนอยู่ วิวก็จะสวยนะจ๊ะ หวิดท่งแล้วบัดนี้สิเข้าป่าบัดนี้ <laughs> อันนี้ผ่านท่งแล้ว ผ่านสุสานแล้ว สิเข้าป่าบัดนี้ เข้าป่า หวิดป่านี่ก็สิเป็นบ้านเจ้าของ เข้าป่าเด้บัดนี้ ย่างลัดป่าเด้บัดนี้ เป็นป่าเด้บัดนี้ ย่างลัดป่าไปบ้านเด้บัดนี้ หยุดทำไมคะ ผ่านป่าแล้ว ออกจากป่า <laughs> จะเข้าสู่บ้านเราแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขามาเดินเล่นป่า พาหมามาเดินเล่น พาคนมาเดินเล่นนี่แหละ เดินออกกำลังกาย ผมหลุด เดินไปข้ามสะพานนี้ เลี้ยวขวาก็ถึงบ้านละ ถึงบ้านแล้ว นี่บ้านอยู่ข้างหลัง สรุป วันนี้เดินไปทั้งหมด 4 กิโลกว่า เพื่อ สำหรับวันนี้ เดินไปทั้งหมด 4 กิโลกว่านะจ๊ะ เหนื่อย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  จุดมุ่งหมายก็คือเดินออกกำลังกาย แล้วก็เป้าหมายก็คือ กินไอติม กินไอติม เดินเดินเดินไปเดินกลับ กินไอติมจนหมดแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย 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 แค่นี้นะ คิดฮอดคิดถึงสุคนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย